สวัสดีครับผม ผมธงชัยนะครับจาก Siamallsystem ครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคย ประกอบ ชุดตู้ กล้องวงจรปิดนะครับ แบบเป็น smart เป็น IoT นะครับ ก็คือรายงาน สภาพภายในตู้ได้ว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ควบคุมพัดลมพวกนี้นะครับ แต่ว่า ชุดนี้คือเป็นชุดที่ผมอัปเกรดขึ้นมาเป็นเวอร์ชันสองนะครับนี่ก็ ก็จะประกอบให้ใช้งานได้แทบจะเรียกได้ว่าเอาไปแขวนได้เลยครับผมแค่อาจจะต้องจัดสายเพิ่มนิดนิดหน่อยครับ อ่าสังเกตในตู้นะครับอ่าถ้าใครที่ใช้อุปกรณ์ IoT มาบ้างก็จะเห็นว่าเราก็จะมีอุปกรณ์ Sonoff เนี่ยทั้งหมดอยู่ สี่ ชิ้นนะครับผม เป็นตัวคอยมอนิเตอร์คอยควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ชุดนี้เราทำ ขึ้นมาเพื่อที่จะ ปรับปรุงจากของเดิมเพื่อให้สามารถ แจ้งเตือนสถานะต่างๆเนี่ยผ่าน Line ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ถ้าเราใช้งาน Sonoff เนี่ยนะครับ มันก็จะเพียงแค่แจ้งเตือน สถานะบนแอปพลิเคชัน ewelink นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เราทำให้มันสามารถแจ้งเตือนบน Line ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีละชิ้นนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรามีกล้อง IP อยู่ สี่ ตัวนะครับ เอาไว้ทดสอบการใช้งานนะครับ เริ่มจาก ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับ ตัดไฟนะครับ แล้วก็ ชิ้นนี้คือ เราเตอร์ MikroTik ครับ ก็ทำหน้าที่เป็นตัว จ่าย IP ภายในตู้นะครับผมเป็นตัวจ่าย Wi-Fi นะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ Sonoff เนี่ยต้องการ Wi-Fi ในการเชื่อมต่อนะครับ ชิ้นนี้คือ ไฟแสดงสถานะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ ถ้ามีไฟติดก็คือมีไฟเข้ามานะครับ ถ้าไฟติดนะฮะ ชิ้นนี้คือ Sonoff Power นะครับ สามหนึ่งหก นะครับ เป็นตัวควบคุมไฟสั่งตัดต่อไฟได้นะครับ ชิ้นต่อมาก็คือ เอ่อ Sonoff ที่เอาไว้ควบคุมพัดลมนะครับ สั่งปิดเปิดพัดลมได้ตามอุณหภูมิหรือตามเวลา หรือว่าจะสั่งเป็นแบบ manual ก็ได้นะครับผม ชิ้นต่อมาคือ Sonoff Mini นะครับ เอาไว้รับเซ็นเซอร์มาจากตัว limit switch นะครับ เพื่อเช็คสถานะว่าตู้เปิดหรือว่าปิดอยู่นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับผม ชิ้นต่อมาครับ Sonoff ที เอช นะครับ วัดอุณหภูมินะครับ ก็รายงานผลบนแอปพลิเคชัน ewelink ครับผม ปลั๊กไฟเนี่ยเราจะทำเป็นตัวอย่างขึ้นมาคือ จะมีแบบทั้งปลั๊กต่อตรงนะครับ ปลั๊กที่ผ่านตัวควบคุมไฟนะครับ แล้วก็ปลั๊กของพัดลมนะครับ ซึ่งตู้ตัวนี้พัดลมเนี่ยสำเร็จรูปเนี่ยจะเป็นแบบใช้ปลั๊กเสียบนะครับ เป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ เราเพิ่มจากตู้เวอร์ชันแรกเนี่ยเป็น มีสวิตช์ พี โอ อี สี่ พอร์ตครับ ก็ไว้ตัวเป็นตัวจ่ายไฟ network ต่างๆให้กับ กล้อง IP PoE สี่ตัวนะครับ โอเค เราก็ทดสอบด้วยการใช้สายแลนลากดูก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันสามารถประยุกต์ใช้งานได้ทั้ง fiber optic นะครับ แล้วก็ผ่าน วี พี เอ็น ก็ได้นะครับผม ตอนนี้เราเราใช้สายตรงก่อนนะครับ ไปดูภาพกล้องบนหน้าจอครับ นี่คือภาพกล้อง IP สี่ ตัวที่เรา add ไว้นะครับ ก็ควบคุมผ่านเราเตอร์ MikroTik อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวจัดการสร้าง Line Notification นะครับ เพื่อเช็คสถานะ IP ต่างๆของกล้องนะครับ แล้วก็สถานะทาง network ของอุปกรณ์ Sonoff นะครับ เพื่อที่จะคอยมอนิเตอร์บอกว่ามีชิ้นไหนดับไปนะครับผม แล้วก็คอยดูเพิ่มเติมจากที่แอป ewelink มีอยู่แล้วนะครับ แต่เราเพิ่มเติมเข้าไปให้มันทำงานได้มากกว่านะครับ โอเค ไปดูการทำงานบนแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่คือสถานะปกติบนแอปพลิเคชันเห็นไหมครับ เราแยกการใช้งานอยู่ทั้งหมดอยู่ สี่ อุปกรณ์เห็นไหมครับ มีตั้งชื่อเป็นไฟฟ้านะครับ ประตูตู้ พัดลม อุณหภูมินะครับ ผมทดสอบปิดประตูตู้ครับ โดยปกติเนี่ย ewelink ก็จะมีสถานะขึ้นมาบนนี้เนี่ยนะครับ เป็น message ขึ้นมา นี่ครับ ประตู ประตูตู้ cabinet CCTV ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับประตูตู้ off on นะครับ ก็คือเป็นการแจ้งสถานะให้รู้ว่าประตูตู้เนี่ยมันปิดหรือเปิดอยู่นะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมจากตัวเวอร์ชันที่แล้วนะครับผมแจ้งสถานะประตูตู้ได้นะครับ ทีนี้เราจะประยุกต์ใช้งานด้วยการแจ้งเตือนผ่านไลน์ครับ ซึ่งปกติเนี่ยแอป ewelink นะครับ ตัวมันเองเนี่ยจะไม่รองรับการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการใช้ฟังก์ชันที่มากเกินไปนะครับผมก็ผมเลยต้องทำการผูกกับถ้าใครเคยใช้นะครับจะเป็น IFTTT นะครับ เพื่อเป็นเหมือนกับโบรกเกอร์เป็นคนกลางในการส่งเตือนไปนะครับผมก็เราไปดูบนหน้าไลน์ครับว่ามันแจ้งเตือนยังไงนะครับ อันดับแรกก่อนนี่นะครับ นี่ครับผม Line Notification เห็นไหมครับ แจ้งสถานะตู้ CCTV ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ประตูปิดเห็นไหมครับโอเคลองลองเปิดทีนะครับ เปิดเปิดตู้ครับ เปิดตู้นะครับ ก็จะมี Line แจ้งขึ้นมานะครับ เนี่ยตู้ CCTV ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ประตูเปิดนะครับผมก็โอเค อันนี้คือแจ้งสถานะปกติครับ ต่อไปจะทดทดสอบ ถ้าเราถอดสายแลนออกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมทดสอบถอดสายแลนครับ ถอดสายแลนปุ๊บ ภาพ โดยปกติก็คือภาพบน เครื่องบันทึกก็ต้องดับไปตามนะครับ ภาพกล้องต้องดับ ตอนนี้มันมีเป็น buffer ภาพค้างอยู่ครับอ่าทีนี้ เดี๋ยวเราจะรอดู การแจ้งเตือนบน Line นะครับผมว่าแจ้งอะไรนะครับ คือตอนนี้เราตั้งเงื่อนไขนะครับ ให้ MikroTik เนี่ยทำการเช็ค IP อุปกรณ์ ทุกชิ้นนะครับ IP กล้อง IP Sonoff เนี่ยทุกๆ สาม นาทีนะครับ อันนี้คือเป็นการ ทดสอบให้มัน เร็วไวขึ้นนะครับ จะได้เห็นสถานะทันทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะจะรอดูการแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชันนะครับ ว่าจะมาตอนไหนนะครับ ตอนนี้ภาพ buffer บน เอ็น วี อาร์ ก็ดับไปแล้วครับผมเดี๋ยวรอดูสถานะ การแจ้งเตือนบน Line ครับ เห็นไหมครับผมมาแล้วครับ การแจ้งเตือนนะครับ กรณีนี้สมมุติว่า สายไฟเบอร์ขาดสายแลนขาดนะครับ ก็จะมีผลทางด้าน network นะครับ มันก็จะแจ้งมาว่าเนี่ยครับ เห็นไหมฮะเป็นคำเตือนขึ้นมานะครับ กล้องวงจรปิดตัวที่สองดับออฟไลน์นะครับ ตัวควบคุมพัดลมออฟไลน์นะครับกล้องวงจรปิดตัวที่หนึ่งดับออฟไลน์ ตัววัดอุณหภูมิออฟไลน์นะครับ ตัววัดไฟออฟไลน์หมดเห็นไหมฮะอันนี้คือการแจ้งเตือนสถานะที่ สามารถ push alarm บน Line ได้นะครับผมนี้ผมจะทดสอบเสียบสายกลับเข้าไปนะครับ ให้ network เป็นเหมือนเดิมนะครับ ครับก็จริงๆอยากจะทดสอบถอดทีละชิ้นเนี่ยมันจะนานเกินนะครับก็ลองถอดทั้งหมดเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อพอเราเสียบสายแลนปุ๊บนะครับสิ่งที่มาก่อนนะครับก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับเพราะว่าเขาใช้เวลาในการเชื่อมต่อเนี่ยแป๊บเดียวก็มาแล้วครับนี่ เอ่อค่อยๆทยอยมาครับผม ตอนนี้ภาพกล้องมาแล้วครับที่เหลือก็เป็นรอการแจ้งเตือนผ่านไลน์ครับ มาแล้วครับผมไปดู ใน Line notification เห็นไหมครับตอนนี้ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมานี่ครับครบแล้วครับ กล้องวงจรปิดหนึ่ง สาม สี่ สองอ่ะกล้องวงจรปิดมาครบสี่ตัวครับ ภาพมาครบสี่ตัวครับต่อไปครับ เอ่อ อุปกรณ์ IoT ในตู้นะครับ ก็จะมา ตัว พัดลมนะครับมาครับผมวัดอุณหภูมิมาครับ สถานะตู้ออนไลน์แล้วครับผม เช็คสถานะ ตัวเช็คสถานะประตูก็ออนไลน์แล้วครับทดสอบปิดประตูให้ดูครับ อีกรอบหนึ่งครับ ประตูปิด ประตูปิดแล้ว ปุ๊บอ่า นี่ครับผมมาแล้วครับ แจ้งมาแล้วครับ ตู้ ซี ที วี ศูนย์หนึ่ง ประตูปิดครับผมเรียบร้อยครับ โอเคก็เป็นการประยุกต์ใช้งานอุปกรณ์ IoT ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งปกติเราจะเอาไปควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับ หรือว่าในตู้การเกษตร แต่ว่านี่คือเราเอามาใช้กับตู้กล้องวงจรปิดครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ